بپذیرند اشغالگرند و در واقع راه حل، تنها راه حل عادلانه و پایدار پایان اشغالگری است.
แล้วก็อิสราเอลจะต้องเข้าใจว่าวิธีที่จะหยุดตรงนี้ก็คือว่าต้องหยุดพฤติกรรมการทำลายล้างการลุกลานของตัวเองต้องเข้าใจก่อนว่าอิสราเอลตัวเองนั้นคือผู้ลุกลานและคือผู้สร้างปัญหา
اسرائیلیا باید بدونن در این جنگ نابرابر قطعاً پیروز نخواهند.
และอิสราเอลจะต้องรู้ด้วยว่าการเปิดสงครามที่ไม่เท่าเทียมในครั้งนี้อิสราเอลจะต้องได้รับความพ่ายแพ้อย่างแน่นอน
چون این یک اصل غیر قابل تغییر است که در جنگ میان موشک و کودک قطعاً کودک برنده است.
แล้วสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักเลยว่าสงครามที่เขาก่อขึ้นระหว่างขีปนาวุธและจรวดที่เขามีเขาได้ต่อสู้กับเด็กแต่เด็กนั้นจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน
تنها در واقع دستاوردی که اسرائیلی‌ها از ادامه جنایتشون در غزه به دست میارند این است که پرونده جنایت خودشون رو سنگین‌تر می‌کنند و بیش از پیش باید در مقابل دادگاه‌های بین‌المللی پاسخگو باشند.
แล้วการที่อิสราเอลยังยืนยันที่จะทำสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่ออีกมันสิ่งที่ได้มาในมือเขาในมืออิสราเอลก็คือว่ามันจะทำให้บัญชีของเขาเองบัญชีในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์บัญชีความผิดของเขาเนี่ยมันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วการตัดสินของศาลโลกก็จะทำให้เขานั้นเกิดความอับอาย
مقاومت حق مردم فلسطین هست و مقاومت شکست ناپذیره.
การยืนหยัดต่อสู้ของประชาชาติปาเลสไตน์นั่นคือสิ่งที่เป็นสิทธิของชาวปาเลสไตน์และการยืนหยัดเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองนั้นเป็นการยืนหยัดที่ได้รับชัยชนะโดยที่ไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้
ملت فلسطین این روزها بهای استقلال، هویت.